หนึ่งสองสาม เป็นอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนคงรู้จักเกมอันนี้ดี ทู ที โฟร์ player ที่ชอบเล่นใช่ไหม
อ๋อ
มันจะเป็นแมวมือแมวใช่ไหมแล้วมีปลาออกมา แล้วก็ต้องตบให้ถูก วันนี้ก็เหมือนกันเราจะเล่นของจริง vs ของปลอมค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะของมาวาง แล้วทุกคนก็ต้องรีบฉกเอาของที่มันเป็นของจริง คนนั้นจะได้หนึ่งคะแนน
คือแตะคนแรกปุ๊บก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วถ้าเกิดเป็นของที่ปลอมนะคะ
ใช่ คนอื่นๆมาแตะที่หลังไม่ได้แล้วนะ
ของปลอม
ส่วนของปลอมเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะมาแตะคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามก็จะติดลบหมดเลย
ฮะสมมติว่าถ้าคนสี่คนแตะของปลอมหมดก็ติดลบหมดเลยอ๋อ
ลบหนึ่งหมดเลย ทุกคนมือจับหูค่ะ พร้อมไหมคะข้อแรก อ่ะหนึ่งสองสาม เออคือว่า ต้นไม้หักแล้วค่ะ
นิตาเร็วมากอะ
นิตาเร็วมากค่ะนิตาได้หนึ่งคะแนน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ทันเปิดผ้า
ไม่
เอออันนี้ยังไม่เปิดเลย นี่น้องพิมพ์อยู่หน้าหนูแท้ๆ
ทำอย่างเงี้ย
โดนยังโดนยัง
ตอนนี้น้องพิมพ์กับปาร์ตี้ติดลบคนละหนึ่งปาร์ตี้ก็ไวมากเลยนะ
อ่า
ฉันจับไว้ก่อน อ่ะทุกคนจับหูนะ พร้อมยัง หนึ่งสองสาม เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวแต่สองมือ
อย่างนี้อ่ะติดลบไปเลย ติดลบ
อาทิตย์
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 อ้าวอาทิตย์ อันนี้เปิดด้วยความซึ้งสะเออคือว่าอะไร
เดี๋ยวแล้วนิตาจับอะไรได้คะ
นิจาจับได้
ลองพลิกมาดูด้วยลูก
เกมเปล่า อันนี้โทรศัพท์จริง คะแนนนิตาลบหนึ่งก็คือจากเมื่อกี้หนึ่งก็เป็นศูนย์ปาร์ตี้ตะกี้ลบหนึ่งแล้วตอนนี้ได้หนึ่งก็เป็นศูนย์พิมพ์ลบอีกหนึ่งเป็นเป็นพิมพ์ลบสอง
อาทิตย์
อาทิตย์ไม่จับเลยเลยศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือจับหูก่อนนะมือจับหู อ่ะพร้อมยัง
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
อาทิตย์
เหม็นอ่ะนิตาจับก่อนนะเมื่อกี้มือนิตาอยู่ข้างล่างปาร์ตี้อยู่ข้างบนอันนี้เป็นต้นหอมของจริงอันนี้เป็นต้นหอมสกุชชี่สกุชชี่อ่ะอาทิตย์กับพิมพ์ ติดลบคนละหนึ่ง
อาทิตย์ติดลบหนึ่ง
สาม พิมพ์เป็นลบสามแล้วอาทิตย์ลบหนึ่งนิตา
หนึ่ง
บวกหนึ่งตี้ศูนย์เพราะว่าตี้ไม่ทันนะคะ
รู้เกมไหนอยู่เรื่องที่ก้นนิตาแล้ว อ่าข้อต่อไป
อ่ะข้อต่อไปค่ะ โอ้โหอันนี้ อ่ะ อาทิตย์ทำอะไรอ่ะเหมือนเตรียมออกวิ่งอะไร อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาเอา
พิมพ์เดี๋ยวนะพิมพ์จับด้วยความแบบ
ช้าช้านะช้าช้า
เออแบบว่า
ช้าแต่ชัวร์
ทุกคนจะลงทุกคน
ทุกคนลงอันนี้อันนี้เลยอ่ะ
ทำไมสะดุดตาหน่อยไม่รู้
หนูหนูเหลือเท่าไหร่
เอาหนูก็
นิตาเหลือศูนย์
หนูก็ลบสองสิคะ
เหลือลบสอง
ใช่ลบสอง
อ้าว
อาทิตย์ลบสองพี่ปาร์ตี้ลบหนึ่ง
โอเค อ่ะ เอามือจับหูค่ะมือจับหูค่ะอาทิตย์เอามือจับหูสองข้างค่ะอาทิตย์
อาทิตย์มันจะภูสองข้าง
อาทิตย์เอามือจับหูสองข้างนะคะ หนึ่งสองสาม
เอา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 
เอา นิตาเอาไปแล้วนิตาเอาไปแล้ว
นิตาได้อะไรไปคะ
นิตาได้อะไรไปอัลมอนด์น้องพิมพ์ถั่วสกุตชี่
เฮ้ยน่ารักเลยอยากเล่น
ของปลอมนะคะน้องพิมพ์เอาอีกแล้วนะคะส่วนอาทิตย์นั้นก็เกือบจะได้แต่ไม่ได้พี่ตี้ก็ไม่ได้จับอะไรฉะนั้นข้อนี้นิตาได้หนึ่งน้องพิมพ์ติดลบหนึ่งค่ะ
ใช่ สี่ลบสามอีกแล้วอ่ะ
นิ่งๆไปดีกว่า เตรียมพร้อมนะคะข้อนี้นะ โหข้อนี้ยากมาก
วันนี้ยาก
หนึ่งหูจับหูจับหูพิมพ์จับหู สองสาม
เดี๋ยว เดี๋ยวจับไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ๋วจับอะไรอ่ะนิตาเขาหยิบขึ้นมาแล้วอุ้ยทำไมนิตาไวอย่างเงี้ย
มันไม่มันมันแทงไวไง
อ่ะสรุปดิคะนิตาได้นะคะ
เออ อาทิตย์ นิตาได้ส้มจิ๋วส้มจริงค่ะนี่ของจริง
โอ้ตอนแรกก็คิดว่าอาทิตย์ของจริง
ส่วน อาทิตย์ได้ไปส้มปลอมเป็นสกุชชี่เหมือนมากนะ
มันมันเหมือนกันมากเลย ตอนแรกหนูก็คิดว่า
เหมือนมากตี้ไม่ทัน
ปาร์ตี้ยังอึ้งอยู่เลย
แล้วอันนี้คือ
เดี๋ยวจับไม่โดน
บอกไม่ทุกคนแล้วคนเดียวโอ๊ยอ้าว
นิตาได้หนึ่งคะแนนอีกแล้วค่ะนิตานำไป
ไป
จิ๋วศูนย์ตี้ศูนย์อาทิตย์ลบหนึ่ง
ปาร์ตี้ศูนย์อาทิตย์
อือหือยังดูไม่ออกเลยเนี่ยโอ้โห
ได้กิน
อ่ะ
อ่ะ
อย่าเดี๋ยวเขาจะได้กลิ่นมากไปกว่านี้อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะ หนึ่งสองสาม
เอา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 
เดี๋ยวอาทิตย์ยังไม่ได้เปิดตาจับก่อนเลยอ่ะอันนี้นะคะเป็นซาลาเปาหมูสับของจริงจากเซเว่นค่ะส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาสกุชชี่นะคะไม่มี
หนูจับไปแล้วมือหนูทะลุ
ไม่มีใครจับซาลาเปาสกุชชี่เลยฉะนั้นข้อนี้มีแค่นิตาได้หนึ่งคะแนน
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
ปาร์ตี้เขาจะจับเขาจับไม่ได้
ไม่คือว่าบาง
เฮ้ยปาร์ตี้ศูนย์อีกแล้วอ่ะศูนย์
เออปาร์ตี้ค่ะ
พิมพ์ศูนย์อาทิตย์ศูนย์ อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ก็ยากไม่รู้หรอกไว
เออ
อะไรอีกอ่ะ
แล้ว
<laughs> อ่ะข้อนี้ต้องตั้งสติดีๆเลยนะโอเคไหมหนึ่งสองสาม
อีอะไรอ่ะ
เอาเอา
เจ็บว่ะ
เออคือว่า
ใครใครมือคนแรก
เออดูไม่ทันอ่ะดูไม่ทันจริงๆใครอยู่ล่างสุดอ่ะ
มันคนละมุมอะค่ะ
ไม่รู้มาคนละมุมเลย
มันคนละมุมเดี๋ยวเดี๋ยวเรา replay ภาพดูดีกว่าอ่ะหลังจาก replay แล้วทุกคนเห็นตรงกันว่าคนที่จับก่อนก็คือน้องพิมพ์โอ้โหเป็นข้อแรกหรือเปล่าเนี่ยที่ได้คะแนน
ใช่ค่ะพิมพ์ ใช่ค่ะเป็นข้อแรกที่ได้คะแนน
น้องพิมพ์บวกหนึ่งทุกคนไม่มีได้คะแนนอ่ะปิดตาข้อต่อไป
พ่อปิตาหายค่ะ
อ่ะ พร้อมยังจับหู หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย นี่จับรายการรู้ไหมคะ
อันนี้รู้ไหมอันไหนของจริง
อันนี้ของจริง
อันนี้
จะ
อันนี้ของ
อันนี้
อันนี้
อันเนี้ยเป็นสมิโก้แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่สมิโก้
เพราะนั้นใครได้
ฉะนั้นนิตาเนี่ยจับอยู่คนเดียวได้หนึ่งคะแนนได้สมิโก้
เออ
คนอื่นติดลบหมดเลย อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ทันนะ
เอาอาทิตย์อาทิตย์
ได้
เดี๋ยวเอาอาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนอาทิตย์คือ
แขนที่ขวามา
อ่ะอันนี้นี่อันไหนอันนี้ของอะไรสกุชชี่ของปลอม
อะไรฮะ
อันนี้ขนมโชกุปังขนมปังโชกุปัง
อ่าแล้วใครจับก่อนคะ
นี่พิมพ์ก่อนเพราะว่านิตาคว้ามันไม่โดนคว้าไป
แล้วมันติดแขนพี่มาก
อันจริงค่ะ
เพราะนั้นจิ๋วได้หนึ่งคะแนน
น้องพิมพ์หนึ่ง
อาทิตย์ลบหนึ่ง
เขาแบบว่าตอนนี้คือศูนย์เหรอคะ
ไม่รู้เดี๋ยวให้นาหลินรวมคะแนน
ต้องดูต้องดูคะแนนจำไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน
ตอนแรก
นิดาศูนย์ตี้ศูนย์อาทิตย์ลบหนึ่ง
ปฏิศูนย์
มือจับหูนะ อ่ะ โอเคไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยว ยังไม่เปิดตากันเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะใครได้
ดูไม่ทันเหมือนอันเนี้ยตีจับป่ะ
เหมือนอาทิตย์กับอาทิตย์กับนิดาสองคนเนี่ยแหละ
อาทิตย์กับนิตาไม่แน่ใจว่าใครก่อนเหมือนอาทิตย์จะก่อนนะ
จะก่อนแต่ว่าเหมือนกับไม่โดนแบงค์อ่ะ
เออไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องขอ replay ดูแต่พิมพ์มาแน่แน่ แน่ๆว่าลบหนึ่งอ่ะ
พิมพ์ได้เลยครับ
replay ดูเลยค่ะหลังจาก
เออแล้ว
replay ดูแล้วเป็นที่น่าเสียดายมาก
อาทิตย์คือไปไปถึงก่อนนะแต่ว่าไม่โดนแบงแล้วนิตากลับ
แต่ว่าไม่โดน
เนี่ย
มาอาทิตย์ค่อยขยับเข้าไป
เอาอาทิตย์
เพราะนั้นนิตาได้
นิตาได้หนึ่งคะแนนอีกแล้วน้องทิพย์ไม่ได้ปาร์ตี้ไม่ได้น้องพิมพ์ลบหนึ่งนะคะ อ่ะเตรียมพร้อมนะวางเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ปาร์ตี้ได้แล้วปาร์ตี้ดอกกุหลาบจริงค่ะ ดอกกุหลาบจริงส่วนอันนี้ดอกกุหลาบพลาสติกอ้าวปาร์ตี้ไม่หัวเราะความรู้สึกจ้า ปาร์ตี้จับก่อนได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะนิตาจับหลังนิตาได้ศูนย์ส่วนไอ้กุหลาบพลาสติกนี้โอ้โหอาทิตย์กับพิมพ์แย่งกันนะดูเอาไปคนละลบหนึ่งค่ะ
เจ็บเลยอ่ะค่ะ
อะไรนะเร็วนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าว
ยังไม่ได้เปิดตาเลยอ่ะ
อ้าว
อ่ะเปิดตาดูเปิดตาดู
อาทิตย์
อ่ะ
อาทิตย์
อ้าว
อันนี้นะคะเป็นหวีของจริงที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นหวีของจริงปาร์ตี้ได้ไปก่อนปาร์ตี้ได้หนึ่งคะแนน
หนูจับไปโดนนิ่มๆ
แล้วอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์ก็ได้เหมือนกันจะเป็นหวีของตุ๊กตาที่อาทิตย์ติดลบหนึ่ง เอามือจับหูไว้อาทิตย์จับหูจับหูห้ามจับ
พี่ตี้จับหู
นี่นี่
หน้ากาก
ห้ามจับหน้ากากแต่พี่ตี้มันจับหู
อ่ะโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อาทิตย์ก่อนเลยเพราะว่าอาทิตย์คว้าอย่างนี้แล้วมันกระเด้งลอยมา
อันนี้ก่อน
แตงโมของจริงนะคะอาทิตย์คว้าไปก่อนอาทิตย์ได้หนึ่งคะแนนส่วนคนอื่นๆก็ลงคว้าแหละแต่ว่าศูนย์ไม่ทันข้อนี้มีกติกาจริงนะว่าห้ามตะปบลงไปเพราะว่ามันจะทิ่มมือ
ทุเรียนชัวร์
มันทิ่มจริงๆให้แตะเบาๆโอเคเดี๋ยวมันทิ่มเอาอ่ะโอเคอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองสามเป็นอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวเป็นอะไรสรุปว่าปาร์ตี้จับเต่าของจริงคนแรกเลยแล้วก็กรีดลั่นปาร์ตี้ได้หนึ่งคะแนนคนอื่นๆก็ตามไปจับนะแต่ว่าไม่ทันปาร์ตี้หนึ่งสองสามอีกแล้ว
เออ เอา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 
อีกแล้ว
เออจับไม่ทันนะมาร์ตี้ดักกับของจริงอะ
ปาร์ตี้นะใช้เดาเอาเขาไม่เปิดเขามั่วเอาเลยแล้วเขา
ไม่ได้
แล้ว
ต่อไปฝั่งนี้
ได้ ทองจริงค่ะ
เย้ใครจับก่อนครับ
ปาร์ตี้ก่อนแล้วนิตา
ปาร์ตี้ทำอย่างนี้แล้วหนูก็
ใช่ปาร์ตี้อย่างงี้ทองจริงส่วนทองสกุชชี่จับพร้อมใจกันอาทิตย์และพิมพ์ได้ไปคนละลบหนึ่งค่ะนิตาศูนย์
จับไม่ทัน อีกแล้วนะคะ
อ่ะข้อต่อไปพร้อมนะหนึ่งสองสาม
หนูจับก่อนแล้วค่ะ
เอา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 
ใช่ นิตาก่อนนิตาก่อน
นิตาได้เลยคะ
นิตาได้ช็อกโกแลตของจริงค่ะนี่ของจริง้นะ
เย
ไม่หนูคิดว่านี่ของจริง
<laughs> ส่วนอาทิตย์กับพิมพ์ได้ช็อกโกแลตเป็นไม้นะคะนี่เป็นไม้ของนะ
ของนัชชา
เขากินได้ไหม
ฮะอ่ะกินได้กินได้อ่ะปาร์ตี้ได้
กินได้กินได้
เอ้ย
ไม่ได้นิตาได้
ไม่ได้ปาร์ตี้ได้ศูนย์นิตาได้หนึ่งสองคนนี้ติดลบคนละหนึ่งโอ้โหเหมือนสองคนนี้มาแรงมากในด้านการติดลบนะคะ
แบบคนละ
อันนี้นะต้องระวังเขาดีๆนะจับดีๆนะ
จับมือจับหู
หรือว่าอันนี้จะบอกให้เขาตะปบแรงๆดี
ไม่หนูจับตากบเบาๆหนู
หนึ่งสองสาม
ไหน
อาทิตย์ได้หนึ่งคะแนนเพราะว่าเป็นไข่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าหนูคิดว่าเหมือนนิตามารูดอย่างนี้แล้วมันกลิ้งไปพร้อมกับแบบ
อ่างั้นเดี๋ยว replay replay
อ่ะ replay เพราะว่าดูไม่ทัน replay ดูแล้วนะคะอาทิตย์คว้าจานไปก่อนจับจานก่อนฉะนั้นจานไข่จริงเนี่ยอาทิตย์คว้าได้หนึ่งคะแนนส่วนคนอื่นๆไม่มีใครจับไข่ปลอมเลยใช่ไหม
แล้วแสดงว่า
ไม่มีไม่มี
หนึ่งสองสาม
อ้าวจิ๋วจิ๋วจิ๋วได้เลยคะ
น้องพิมพ์
ชีกอง
สกุชชี่กล้องโพลารอยด์นะคะของปลอมน้องพิมพ์ติดลบหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้ จับศูนย์อันนี้ปาร์ตี้
อ่าแล้วส่วนคนนี้คะ
ปาร์ตี้จับ
จับก่อนปาร์ตี้ได้หนึ่งคะแนนนิตาได้ศูนย์อ่ะเดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วปิดตาข้อนี้สำคัญข้อนี้สำคัญ
เย้
ห้าคะแนน
เลย ข้อสุดท้ายปิดตาให้แม่นเลยนะปิดตาห้ามดูนะเดี๋ยวไม่หนุกแล้วรอแป๊บนึงเพราะมันดิ้นแม่ต้องจับมันก่อนมันดิ้นมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปิดปากเขาด้วยปิดปากเขาด้วย
ฮะปิด อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวว้าย
ก็กวางวัวสัตว์อะไร
หุย
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หนึ่งสองสาม
อ่ะ นิตานะ
ใครได้ก่อนคะ
คือดูไม่ทันแต่ว่ารู้แต่ว่านี่คือกระเป๋าของปลอมเป็นช็อกโกแลต คนที่จับกระเป๋าจริงอันนี้ก่อนก็คือนิตาได้หนึ่งคะแนนคนอื่นได้ศูนย์หนูจะเอานี้แล้วก็แล้วก็ชาแนลอ่ะเดี๋ยวรวมคะแนนก่อนเอานิตาก่อนฟัง
อ่ารวมคะแนนก่อนรวมคะแนนก่อน
นิตาได้บวกห้า
นิตาเลย โอ้ ปาร์ตี้ปาร์ตี้
บวกสาม
บวกสามนิตาเลยอ่ะทีม
ลบเจ็ด
อาทิตย์
ลบเจ็ดเช่นกัน
อ้า
อดกินสองคน
อ่ะ เศร้า
เพราะนั้นกินเลยค่ะ
อ่ะ นิตาปาร์ตี้กินเลยค่ะกินเลยค่ะ นี่นี่อ่ะเอานี้ไปแทะ
อันนี้ไม่กินแทน
เอานี้ไปแทะ
กัดไม่อย่ายั่ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมคะอร่อยไหมมันเป็น
อร่อยมากค่ะ
dark choc ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
สนุกไหมคะทุกคน
สนุกมาก
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วเอาไว้หาเกมสนุกๆมาให้เล่นอีกอ่ะบ๊ายบา
ค่ะ คลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด
ย
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ลบเจ็ด
ตอนแรกหัวใจจะวายเลยที่บอกว่ามันดิ้นบ๊ายบาย
อันนี้แหละมันดิ้น